สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะมาแชร์แนวทางในการหาอุปกรณ์นะครับแล้วก็คัดอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ craft อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์วันนี้เราจะมาลง detail ทั้งหมดเลยก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพราะว่าตั้งใจทำมากๆเลยนะครับอันดับแรกบอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์นะครับมันมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละตัวนะครับก็สามารถที่จะใส่อุปกรณ์ได้มากกว่าหนึ่งชนิดอยู่แล้วนะครับใส่แบบไหนก็ได้ไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะแต่วันนี้เราจะมายกเคสนะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของการคัดอุปกรณ์กันว่าทำไมต้องคัดแบบนี้ทำไมต้องใส่แบบนี้เพราะอะไรนะครับอืมประมาณนั้นอันดับแรกครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าอุปกรณ์เราต้องดูตรงไหนมาตรงคำว่ากระเป๋าครับอ่ามากระเป๋าครับมันจะรวมในเรื่องของอาวุธนะครับเครื่องเครื่องป้องกันแล้วก็เครื่องประดับอย่างของผมอ่ะยังไม่ไม่ผ่านตัวของแบบไอ้ฝันร้ายนะผมก็ยังไม่ได้เครื่องประดับเนาะดังนั้นไอ้เครื่องประดับผมละไว้ก่อนแล้วกันเนาะผมจะมาเจาะในเรื่องของอุปอาวุธก่อนแล้วก็เครื่องประดับนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับเดี๋ยวขอลง detail นิดนึงก่อนนะครับ เครื่องประดับนั้นนะครับผมจะไม่มีในเรื่องของ crit rate แล้วก็ crit damage หรืออัตราติด critical ไม่มีแล้วก็ความเสียหาย critical จะไม่มีครับตัวของเครื่องประดับนะครับจะเป็นในเรื่องของการโจมตีทั้งหมดนะครับผมอ่ะสำคัญเนาะแล้วก็จะเป็นตัว เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์นะครับอัตราการบล็อกครับลดความเสียหายครับแล้วก็เป็นต้านทานนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือคือ phase ของอ่าป้องกันนะครับนี่คือ phase ของป้องกันนะครับประมาณนั้นละกันเนาะทีเนี้ย หลายคนก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่แล้วผมจะ craft ยังไงอ่ะมันเยอะไปหมดเลยผมไม่รู้จะดูยังไงครับพอมาตัวเครื่องกรองนี้สำคัญมากนะครับเอ่อในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ห้าดาวอยู่แหละนะครับผมแล้วก็ต้องใช้หกดาวไปซ้ำๆด้วยส่วนหนึ่งถึงสี่ดาวเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ละดังนั้นผมจะติ๊กแค่ห้ากับหกดาวแล้วกันเนาะอืมทีเนี้ยอุปกรณ์เนี่ยผมติ๊กไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายรวดเดียวไปเลยว่าเออแต่ละส่วนมันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้ตัวของออฟออฟหลักออฟหลักเราติ๊กไปทั้งหมดก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็ออฟรองก็ติ๊กไปทั้งหมดก่อนนะครับอืมประมาณนี้ก็ติ๊กแค่นี้เลยนะฮะผมแนะนำให้ทุกคนติ๊กคำว่าซ่อนอุปกรณ์สวมใส่ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราดูอุปกรณ์เนี่ยมันจะดูง่ายๆนะครับมันจะไม่ได้แบบไปรกตากับตัวที่มันใส่อยู่นั่นเองนะครับอืมประมาณนี้ เราจะแบ่งจำเพศของเกมเกมนี้หลักๆอ่ะออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่ทำ damage กับกลุ่มที่เป็นแบบอารมณ์ feeling support ซี ซี อย่างเงี้ยจะอยู่ในกลุ่ม phase เดียวกันนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มแยกออกให้ชัดๆนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเล่นเป็นตัวของสาย damage นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใส่ก็ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการแบบติด critical ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นแบบนี้หรือไม่ก็เป็นการโจมตีจุดอ่อนอะไรประมาณนี้หรือใครที่แบบฟาร์มให้หน้าได้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่โจมตีบอสแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับอืม ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันจะเป็น feeling แบบสาย damage หมดเลยเนาะซึ่งสาย damage นะครับผมถ้าใน phase ของเครื่องป้องกันนะครับผมอ่ะอันนี้ผมจะเจาะในเรื่องของ damage ก่อนนะเราค่อยไปในเรื่องของ def นะครับผมอ่ะหรือแบบพวกที่แบบเน้น support เน้นแบบถึกๆหน่อย ถ้าเป็น phase ของ damage นะครับสิ่งที่เราควรโฟกัสนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อันด้วยกันคือ หนึ่ง พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ สอง เอช พี เปอร์เซ็นต์ สาม Def เปอร์เซ็นต์ที่เหลือผมมองว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมอ่ะอย่างตัวของลดความเสียหายเนี่ยตัว damage เราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมล่ะเพราะเราเราไม่ได้ยืนข้างหน้าแล้วก็อัตราการบล็อกเราก็ไม่ได้ยืนข้างหน้าเหมือนกันดังนั้นเราไม่ค่อยได้ใส่นะครับอ่าส่วนในเรื่องของต้านทานผลเราก็ไม่ได้ใส่เพราะเราไม่ต้องการสถานะการแบบการสถานะเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นโหมด พี วี พี อันนี้อาจจะมีความสำคัญแต่อันนี้เราจะพูดถึงสายฟาร์มก่อนนะครับอืม ทีนี้ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของพลังโจมตีทั้งหมด เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Def เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมสิ่งที่เราอันนี้ผมขออนุญาตเอาตรงนี้ออกนะครับผมอ่ะสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญกับมันก็คือเรามาดูว่าตัวละครแต่ละตัวของเรานั้นเหมาะกับแบบไหนตัวอย่างเช่นเอ่อเป็นนักฆ่าแล้วกันนะโอเคนักฆ่าเนี่ยส่วนมากเราก็จะใส่ให้กับตัวทำ damage เนาะอย่างตัวของแทโอแล้วก็จะเป็นเอสปาร่าอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นนะครับอืมหรือเป็นตัวทำ damage ตัวอื่นๆก็ได้นะครับอย่างยกเคสแล้วกันนะครับอย่างตัวเอสปาร่านะครับอ่ะในเรื่องของเครื่องประดับเออในเรื่องของตัว เอ่อป้องกันนะครับผมอ่ะใน phase ของป้องกันหรือเสื้อนะครับอ่ะ phase ของเสื้อนะ อย่างเอสปาร่าเนี่ยความสำคัญของมันก็คือพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าใส่ตรงนี้ไปปั๊บนะครับค่าพลังโจมตีทั้งหมดของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทำให้ตีแรงนะครับอันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้เราตีแรงนะครับผมอ่ะ แล้วก็ถ้าเอสปาร่าของเพื่อนๆเนี่ยยืนไม่ไหวอย่างของผมเนี่ยมันยืนไม่ไหวผมก็จะใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือเป็น Def เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ต้องเน้นย้ำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเป็นค่าแฟตเนี่ยหรือค่าที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ขายทิ้งได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ในส่วนของเอ่อ เครื่องแบบเขาเรียกว่าเสื้อผ้านะครับผมอ่ะเขาเรียกว่าตัวของเสื้อแล้วกันเนาะเออประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัวของแทโอแทโอของเราเนี่ยใส่เป็นในเรื่องของพลังโจมตีทั้งหมดได้เลยเพราะมันเป็นการตีหมู่เนาะแล้วก็มันตีเป็นสาย เอ ที เค เพียวๆนะครับประมาณนั้นนะจ๊ะเอออันนี้คือ phase ของ damage นะครับผมอ่า damage ที่สำคัญสำคัญก็จะมีแค่นี้ครับเอ่อโจมตีทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม Def เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นั่นเองครับง่ายไหมเราจะเริ่มคัดออกแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยคือตัวของเครื่องป้องกันเนี่ยต้องใส่แบบไหนนะครับทีนี้สิ่งที่ควรขายแล้วกันเนาะสิ่งที่ผมแนะนำถ้าเพื่อนๆฟาร์มมาแล้ว drop มาได้ครับที่ควรขายอย่างยิ่งเลยนะพลังป้องกันที่เป็นที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีทั้งหมดที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี Flat ที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมไอ เอช พี พวกนี้ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยขายทิ้งครับอย่างของผมอ่ะไม่มีเลยเพราะว่าผมขายทิ้งทั้งหมดเลยเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็อัตราการใช้งานมันต่ำมากดังนั้นแนะนำให้ขายทิ้งนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ พูดถึงสาย damage ไปแล้วนะครับผมมาพูดถึงสายพลังป้องกันกันบ้างนะครับส่วนมากครับสายพลังป้องกันหรือสายแบบถึกทนนานเนี่ยเราก็จะใส่เป็นอัศวินนะครับผมนายประตูหรือเป็นผู้พิทักษ์นะครับแต่สำหรับใครที่ยังฟาร์มตัวของวัวอยู่ส่วนมากที่เราจะใส่กันก็จะเป็นนายประตูกับผู้พิทักษ์นะครับซึ่งมันเป็นเซตที่เป็นเซตถึกนะครับอย่างตัวของนายประตูเนี่ยมันจะทำให้เราบล็อก damage นะครับทำให้ damage ที่ศัตรูมาตีเราเบาลงผู้พิทักษ์เนี่ยไม่ทำให้เราตีเบาลงนะแต่ว่า ไม่ทำให้ตัวของศัตรูมาตีเราเบาเบาลงนะ แต่ว่ามันถึกขึ้นนะครับ ถ้าเป็น phase ของสาย support นะครับผมแนะนำนายประตูจะดีกว่า เพราะว่าเวลาการบล็อก damage อ่ะมันช่วยเราได้เยอะจริงๆนะครับ ทีนี้ตัวของนายประตูนะครับมันจะมีความ all around อยู่พอสมควร เพราะว่ามันสามารถใส่ให้กับหลายๆ รูปแบบได้ บางตัวก็ต้องเน้นถึกแล้วก็ต้องทำ damage ด้วย บางตัวเน้นถึกอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เราจะต้องเก็บยังไงบ้างนะครับผมสำหรับสายถึกนะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องเก็บครับพลังโจมตีทั้งหมดอันนี้ได้ใช้นะครับลดความเสียหายได้ใช้นะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ได้ใช้ครับอัตราการบล็อกได้ใช้ครับพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ได้ใช้ครับแล้วก็ต้านทานผลได้ใช้ แต่อันเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้ใน phase ของการแบบฟาร์มหรือแบบโหมด พี วี อี หรือโหมดแบบ dungeon ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเริ่มหนักไปทางของ content เอ่อ พี วี พี หรือตีคนนะครับผมอ่ะส่วนมากจะเป็นประมาณนี้ครับห้า ออฟอันนี้จะได้ใช้นะครับอ่ะเราก็ติ๊กไปนะครับอืม นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะมีนะครับผมอ่ะนายประตูอย่างเงี้ยครับอ่ะส่วนมากก็เป็นอัตราบล็อกนะครับแล้วก็จะเป็น เอช พี อย่างเงี้ยครับอ่ะประมาณนั้นช่วงแรกจะเพิ่งไปมองออฟรองมันมากครับเพราะว่าเราต้องอาศัยในเรื่องของออฟหลักก่อนนะครับถ้าออฟหลักของเรามากพอแล้วเราค่อยไปมองในเรื่องของออฟรองดังนั้นออฟรองผมอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะมากแต่ว่าจะแซมแซมให้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะทีเนี้ยมายกเคสตัวละครกันดีกว่าว่าเอ้ยแล้ว โอ้แพ้หนึ่งด้วยนะครับแทโอน่าจะตุยนะครับผมอ่ะแล้วถ้าสมมติในกรณีที่ผมใส่เป็นตัว support แล้วพี่แล้วมันต้องทำ damage ด้วยมันต้องทำแบบไหนนั่นเองนะครับอ่าเริ่มจากตัวของ support จ๋าๆก่อนละกันเนาะอย่างตัวของแบบคารอนหรืออีวานอย่างเงี้ยอ่าอย่างตัวของอีวานเนี่ยผมใส่เป็นอ่า def นั่นเองครับอีวานเนี่ยมันจะมีตัวของ skill นะครับที่เก่งมากๆก็คือถ้า def มันเยอะนะครับโล่มันก็จะหนาดังนั้นเนี่ยยิ่งเราใส่ def เยอะเท่าไหร่โล่ของอีวานก็จะหนาขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นอ่ะการที่ยัดค่า def พวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยทำให้ตัวของโล่อีวานหนามากๆนะผมหนาแบบวัวตายอ่ะ <laughs> รถสิบล้อชนยังไม่ไหวอ่ะเออประมาณนั้นครับอันนี้คือหนาจริงนะฮะออฟหลักของอีวานก็จะเน้นไปทาง def หมดเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเราใส่ตรงสายตรง skill มันนะอืม ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น sup sup นะครับผมก็คือตัวอย่างยูชินนะครับผมเออยูอิทางยูอิของผมใส่คล้ายๆกันหน่อยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมยังไม่มีทรัพยากรมากนักก็จะใส่เป็นในเรื่องของนายประตูนะครับผมกับตัวของผู้พิทักษ์นะครับอ่ะก็จะเน้นในเรื่องของ def ส่วนออฟหลักผมก็จะเน้นไป เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับเน้นให้มันถึกๆเข้าไว้นะครับผมอ่ะแล้วก็จะใส่เป็นอัตราบล็อกหรือนายประตูนะนี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วนมากก็จะเป็นยืนพื้นที่ เอช พี เปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวของอ่ายูอีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะฮิวแรงตามผู้ไล่นะครับยิ่งเลือดของยูอีเยอะเท่าไหร่ครับอัตราการฟื้นฟูต่อเนื่องมันก็จะเยอะเท่านั้นดังนั้นตัวของยูอีเราก็เลยโฟกัสในเรื่องของค่า เอช พี เป็นหลักนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะคือคือแบบ เน้นออฟหลักเป็น เอช พี นะครับผมประมาณนี้ฮะเออมันฮิวแรงมากนะตัวนี้ฮิวแรงมากจริงๆนะครับทีนี้มาพูดถึงตัวที่เป็นทั้งต้องการความถึกแล้วก็ต้องการ damage อย่างตัวของ Black Rose กันบ้างครับ Black Rose เนี่ยเรายืนแนวหน้าเนาะแล้วก็ มันตีเจ็บมากๆนะครับพอมันตีโดนตีเจ็บเสร็จปั๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแบบ work กับตัวของเรามากสักเท่าไหร่ ดังนั้นตัวของ Black Rose นะครับก็จะเน้นไปทางแบบพลังโจมตีทั้งหมดเห็นไหมอันนี้เราได้ใช้นะครับพลังโจมตีทั้งหมดพลังโจมตีทั้งหมดครับแล้วก็เป็นพลังป้องกัน เพราะว่าเราต้องการความถึกหน่อยเอามายืนหน้านะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของพลังโจมตีทั้งหมด นี่คือภาพรวมของ Black Rose นั่นเองครับผมอ่ะคือมันยืนหน้าด้วยมันต้องการความถึกแล้วมันก็ต้องการ damage แซมๆนะครับดังนั้นตัวของ Black Rose เนี่ยจะทำตัวของอุปกรณ์เนี่ยยากหน่อยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับอืม แล้วก็ต่อไปนะผมถ้าพูดถึงไปเปยถึงตัว support แล้วอย่างบิสกิตอย่างเงี้ยบิสกิตก็เป็นตัว support กึ่งกึ่ง damage หน่อยนะครับเพราะว่ามันมี skill ที่หนึ่งอ่ะในการซับ damage เพื่อนเนาะแล้วก็มี skill ที่สองเนี่ยในการเหมือนคล้ายๆกับว่าตีเมิน def ได้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเดบิวต์ให้น้องเนี่ยไปสายไหนของของผมเนี่ยเดบิวต์ให้น้องเนี่ยเป็นสายแบบถึกๆเลย ก็จะเป็น HP สอง ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นอัตราบล็อกสองช่องนะครับผมอ่ะอัตราบล็อกบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยอัตราบล็อกมันคืออะไร เราสามารถกดมาจิ้มตรงตัวของค่าอัตราครับกดคลิกไปหนึ่งครั้งปั๊บมันจะมีการอธิบายว่าครับว่าอัตราบล็อกคืออะไรลดความเสียหายคืออะไรนะครับอันนี้มันจะมีบอกนะครับแต่อัตราบล็อกเนี่ยถ้าเรามาอ่านมาดูจริงๆอ่ะมันบอกว่าอัตราบล็อกยิ่งสูง โอกาสเกิดผลบล็อกจะเพิ่มขึ้น เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูเมื่อเกิดผลบล็อกครับจะได้รับความเสียหายโดยปริมาณความเสียหายจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆสมมติว่าบอสแหละเราตีตีเราพันหนึ่งถ้าเราใส่บล็อกไปเนี่ยจะตีเหลือห้าสิบอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีค่าอัตราการบล็อกอยู่นะ ถ้าคุณบล็อกติดคุณก็จะโดน damage เบาลง แต่ถ้าคุณบล็อกไม่ติด damage ก็จะเข้าแบบคุณประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดผลกับ critical และก็ผลบล็อกทั้งสองอย่างจะหักลบกัน แล้วจะได้รับความเสียหายทั่วไปนะครับ ก็คืออัตราติด critical กับตัวของผลบล็อกเนี่ยมันสามารถลบล้างกันได้นะ คือแบบสมมติคนตีคีแบบแรงมากๆเงี้ยทะลุบล็อกไปก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ถ้าใครที่เข้าใจเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนั่นเองครับ ดังนั้นหลายคนก็จะบอกว่าอัตราบล็อกคือที่สุดของแจ้เลยจริงจริงไหมแอบรู้สึกว่าใช่ เพราะว่าตอนที่ผมใส่ตัวของบล็อกไปเนี่ยเวลาที่บอสวัวตีอะเบามากครับเบาแบบเบาเบา แต่พอที่ผมใส่เป็นการ์ดไปอะหรือแบบเออเซตตัวของแบบที่บวก def ไปอะมันก็ตีเบาแหละเออมันก็ตีแรงแหละแต่ว่าด้วยความ def เราหนามันก็เลยดูเหมือนเบานั่นเองครับแต่เท่าที่ผมดูภาพรวมแล้วอ่ะบล็อกจะดีกว่าในภาพรวมส่วนใหญ่นะเพราะผ่านเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมตัวของตีตัวของเอ่อกิลก็ได้นะครับรวมถึงในเรื่องของการตี arena ก็ดีนะครับสำหรับไอ้เรื่องของบล็อกนั่นเองทำให้เรายืนนานมากๆนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือคุณสมบัติของ อุปกรณ์ที่เราควรใส่นะครับก็แนะนำไปขายพวกค่าที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ทิ้งซะนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงออฟรองกันดีกว่าออฟรองเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากให้เพื่อนๆลง detail กับมันมากนะเพราะว่าตัวของออฟรองเนี่ยด้วยความที่เรายังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เนาะแล้วก็เกมเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันดังนั้นการที่คุณจะฟาร์มหาอุปกรณ์แล้วแบบออฟรองของมันเนี่ยสวยจริงๆอ่ะมันยากมันยากมากๆแต่ผมอยากให้เพื่อนๆฟังไว้หน่อยเพราะว่ามันช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมติในกรณีที่ตัวของเราเองอ่ะเป็นสาย damage เนาะแบบ feeling damage เลย สิ่งที่ตัวของ damage ต้องการนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าพลังโจมตีทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์อันนี้สำคัญมากนะครับ อัตราติด critical อันนี้สำคัญ อัตราจุดอ่อนสำคัญครับ เพราะว่าเวลาที่เราตีติด cri บวกจุดอ่อนน่ะ damage จะทวีความแรงขึ้นไปพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น feeling damage นะครับผม แล้วก็ความเสียหาย critical สำคัญครับ ความเร็วความเร็วในการโจมตีโจมตีสำคัญครับ เกมนี้เป็นเกมแนว turn-based ครับเพื่อนๆ ยิ่งเร็วก็ยิ่งได้ออกก่อน ยิ่งเร็วก็ยิ่งได้เปรียบนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะ แค่มันได้เปรียบในเชิง turn ช่วงแรกเฉยๆนะครับผมอ่ะแต่ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องมี speed ก็ได้ แต่ควรมีติดไว้ นี่คือออฟที่สาย damage ต้องการ แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกออฟในนี้ <laughs> ตัวอย่าง สมมติผม drop อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาที่มันได้เลยนะ ก็จะเป็นเซตในเรื่องของเซตนี้ มีอัตราติด critical กับความเสียหาย cri อย่างนี้สวยไหมทุกคน แล้วก็แบบเฮ้ย damage มันชอบเลยใช่ไหมอ่า สมมติถ้ามีอัตราติด critical เสร็จปั๊บเป็น เอช พี อย่างเงี้ยเราต้องถึกด้วยเราตี damage ด้วยนะครับ อันนี้ก็ชอบ ตัวอย่างเช่น อัตราติด cri แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดอย่างนี้ทั้งตีแรงแล้วก็ติด cri ด้วยอันนี้ก็ชอบ หรือจะเป็นอัตราจุดอ่อนแล้วก็อัตราติด cri อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยผมมองเลยว่าตัวของการทำ damage โดยภาพรวมเนี่ยส่วนมากเราจะยืนพื้นที่อัตราติด critical เพราะว่าอัตราติด cri เกมเนี่ยหายาก แต่ว่าสมมติในกรณีที่แทโอของเพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวของ ซี หก แล้วเรียบร้อยแบบว่ามันไม่ต้องอาศัย cri แล้วอ่ะสิ่งที่เราโฟกัสก็คือพลังโจมตีทั้งหมดครับ อัตราจุดอ่อนครับความเสียหาย critical ครับนี่คือแล้วก็ความความเร็วในการโจมตีครับนี่คือแทโอ ซี หก เนี่ยต้องการอยู่สี่ออฟเนี้ย ถ้าสมมติว่ามีสองในสี่นี้แนะนำเลยครับจริงๆแต่ว่าผมแนะนำให้ควรมีสองในสี่นะเพราะว่าถ้ามีหนึ่งในสี่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้แทโอตีไม่ได้แรงมากนักแต่ถ้ามีสองอย่างนี้ในสี่เนี่ยคือดีมากตัวอย่างเช่นถ้าสมมติแทโอผม ซี หก แล้วผมมีสองค่านี้ พลังโจมตีทั้งหมดบวกกับความเสียหายติด critical ตีทีบ้านสั่นนะครับผมทุกคน <laughs> ตีทีบ้านสั่นเลยนะครับหรือความเสียหายทั้งหมดปั๊บแล้วก็บวกอัตราจุดอ่อนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะหรือความเสียหายทั้งหมดครับบวกกับความเร็วอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับดังนั้นครับอันนี้เป็น feeling damage นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันนะจ๊ะต่อไปครับถ้าเป็นสายถึกกันบ้างครับแบบเอ้ยพี่ผมเน้นถึกอ่ะผมต้องการโฟกัสอะไรยังไงบ้างถึกเนี่ยมันแบบถึกจ๋าถึกป่วนตัว ซี ซี ตัวแบบป่วนๆเงี้ยถ้าเป็นถึกจ๋าแล้วกันแบบถึกควายอ่ะเออถึกควายก็จะเป็นตัวของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของต้านทานอันนี้ก็สำคัญนะครับอัตราบล็อกก็สำคัญครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความเร็วก็โอเคก็สำคัญเพราะว่าบางตัวถึกจริงๆอ่ะแต่มันต้องซับไงมันต้องมีความเร็วนะครับอ่ะอย่างเงี้ยโอเคโฟกัสสำคัญได้นะครับถ้ามีสองในห้านี้คือเก็บได้ตัวอย่างเช่นอืมพี่ฮะผมแบบโคตรอยากได้ความถึกเลยถ้ามี เอช พี เปอร์เซ็นต์กับอัตราบล็อกเฟี้ยวถ้ามี เอช พี เปอร์เซ็นต์กับตัวของพลังป้องกันเฟี้ยวอันนี้ได้นะครับหรือพลังป้องกันกับตัวอัตราบล็อกก็ได้พลังป้องกันกับความเร็วก็ได้นะครับผมประมาณนี้แต่ว่าพยายามให้มันเป็น keyword ที่เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์จะดีกว่านะครับต่อไปครับผมถ้าเป็น phase ของสายป่วนๆหน่อยล่ะพี่เน้นตีหมู่เน้นช็อตเน้น dot damage พิษอย่างเงี้ยต้องการแบบค่าสถานะเราต้องการอะไร ค่าสถานะส่วนมากนะครับส่วนมากจะเน้นในเรื่องของผลเข้าเป้า ผลเข้าเป้าเนี่ยมัน feeling แบบค่าแม่นยำก็คือประมาณว่ายิ่งมีผลเข้าเป้าเยอะโอกาสที่เราจะแปะสถานะต่างๆติดอะจะง่ายขึ้นเยอะมากๆอันเนี้ยควรสำคัญควรโฟกัสเป็นหลักถ้าใครที่เป็นสายสถานะสถานะแบบพวก ซี ซี จ้าๆเนี่ยอันเนี้ยคือดีมากๆเลยนั่นเองครับผลเข้าเป้าความเร็วอันนี้โฟกัสเลยจริงๆนะความเร็วสำคัญมากยิ่งเราแปะสถานะได้เร็วความได้เปรียบของเราก็จะสูงขึ้นจริงๆถ้าเป็นตัวป่วนๆเนี่ยผมว่าสองอย่างเนี้ยควรโฟกัสเป็นอันดับแรกแล้วก็จะเป็นค่อยมาเป็นตัวของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เดฟเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีทั้งหมดอัตราบล็อกหรือเป็นตัวของต้านทานไลท์ต้านทานผลอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเอ่อเป็นโจมตีทั้งหมดพลังป้องกัน เอช พี เปอร์เซ็นต์ผลการเข้าเป้าแล้วก็ความเร็วในการโจมตีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมนะครับผมสำหรับตัวของ การเก็บออฟนั่นเองนะครับผมอ่าเวลาที่เราฟาร์มแบบตัวของวัวมาได้หรือฟาร์มอะไรมาได้เนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบดูว่าเอ้ยออฟนี้มันตรงสายไหมถ้ามันไม่ตรงเราจะขายทิ้งนะถ้ามันตรงเราจะเก็บมาตีบวกดูก่อนนะอะไรแบบนี้เป็นต้นมันเป็นการทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายๆแล้วก็แบบดูว่าตัวไหนหรืออันไหนมันเหมาะกับเราเหมาะกับทีมเรานั่นเองนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยขอแค่เป็นหกดาวแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะเอาไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะยังไงมันก็ได้ใช้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เราลง detail เกี่ยวกับเรื่องของการดูอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของการ craft อุปกรณ์กันบ้าง การ craft อุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างให้ความสำคัญหน่อยนะเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็มันใช้อุปกรณ์เยอะใช้เวลาเยอะนะครับถ้า craft ไม่ดี craft ไม่เป็นซวยนะครับตัวอย่างติต่างเราจะ craft อุปกรณ์ตอนนี้เราต้องการใส่ให้ตัวละครอะไรของเราควรคำนึงถึงก่อนอันดับแรกผมมองว่าเอ้ยผมจะใส่ให้ตัวของเอสปาดาผมแรงๆเราก็เน้นไปเรื่องของเวทนะครับอ่ะพลังเวทก่อนเลยแบบอยากได้เอสปาดาแรงๆใช่ไหมเป็นเวทแล้วอุปกรณ์ที่เราอยากจะได้คืออะไรอยากได้ก็คือเป็นอัตราติด critical หรือนักฆ่าอ่ะเราอยากได้นักฆ่าใช่ไหมไปเลือกตัวของออฟหลักอ่ะออฟหลักคุณอยากได้แบบไหนผมอยากได้ความเสียหาย critical ครับพี่หรือแบบอัตราติด critical ฮะอย่างเงี้ยเราก็ไปติ๊กดูสมมติผมอยากได้ในเรื่องของความเสียหาย critical ปั๊บกดติ๊กแล้วก็ติ๊กดาวครับว่าเอ้ยอยากได้หกดาวครับพี่มันก็จะบอกเลยครับว่าวัตถุดิบที่คุณต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างและที่สำคัญกว่าไปมากกว่านั้นครับการ craft เนี่ยมันจะได้ดีกว่าตัวของ ของการฟาร์มเพราะว่าการ craft เนี่ยมันจะเป็นการ random ออฟย่อย สองถึงสี่ ชนิดเอ่อ สองถึงสี่ ช่องสำคัญมากๆนะครับผมอ่ะสมมติผม craft ไปอันนี้เป็นอุปกรณ์หกดาวนะครับผมแล้วก็เป็นอัตราติด critical ครับ craft ไปกดครั้งละ ห้าหมื่น นะครับทุกคนอ่ะเคาะไป นี่มาครับ นี่ความเร็วบวก เอช พี อันนี้โอเคสำคัญถ้าคุณตีบวกสามแล้วคุณตีบวกหกเนี่ยคุณจะปลดอาวุธสมมติตัวอย่างเช่นเอ้ยผมอยากรู้เลยว่าชิ้นนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปในเรื่องของเอ่อเวทมนต์นะครับเมื่อกี้นะครับที่เราได้นะฮะ ชึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่าเวทมนต์นะครับแล้วก็นักฆ่านะครับนี่สมมติเมื่อกี้ที่เราได้มาครับเป็นความเร็วบวก เอช พี อันนี้สวยมากนะแล้วเราอยากรู้บวกเอ่อบวกสามกับบวกหกนะมันได้ออฟไหนก็ตีไปครับบวกหก นี่ตีไปแบบนี้ครับ หมดเงินไป สี่หมื่น แต่เจ้าโอเค นี่อันนี้ตรงสายมากๆเพื่อนๆ อันนี้ตรงสายมากๆเลยจริงๆก็คือหนึ่งได้ความเร็วเอสปาดาชอบความเร็วสองมันต้องการความถึกครับอันนี้ชอบอัตราจุดอ่อนครับถ้าตีคิบวกจุดอ่อนด้วยเอสปาดาจะชอบมากอันนี้คือตรงสายมากอัตราตี critical สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้โคตรตรงสายเลยเพื่อนๆนี่คือตรงสายสำหรับตัวของเอสปาดามากๆครับสมมติเราแบบว่าผมอยากได้ชิ้นนี้ผมตีบวกสิบสองพอบวกสิบห้าไม่ไหว <laughs> รับแรงกระแทกไม่ได้จริงเงินมันหมดเยอะเกินอ่ะตีไป
มาลองดูกันสักคิดไว้อยู่แล้วว่า
ปั๊บ โดนไปสามแสนหน้าแทบหน้าแทบจืดนะครับผมอ่ะทีนี้มันลงตัวของอัตราจุดอ่อนซ้ำลงตัวของความเร็วซ้ำซึ่งอันนี้อัตราการได้ใช้สูงมากๆครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตีบวกสิบห้านะผมบอกตรงๆว่าหน้าวูบนะครับผมอ่ะสมมติอันนี้ผมตีเป็น case study แล้วกันมันออฟมันสวยออฟมันสวยจริงนะครับอัปเดตไป
เชื่อใจกันหน่อยสิ
ปึ๊บโดนไปเท่าไหร่ เฮ้ยโดนสามแสนอันนี้โดนถูกนะฮะอันนี้ก็จะลงในเรื่องของอัตราติด critical ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ถือว่าสวยอ่ะค่ามันสวยมากเลยนะครับผมขออนุญาต cap นะฮะอีอี ขออนุญาต cap นะครับแบบว่าอุ้ยสวยจุงเบยอย่างเงี้ยเออมา cap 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 อืม นี่นี่ cap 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 อันนี้เอสบาด้าลูกรักเลยนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเราได้ค่าแบบนี้มาเราก็ไปใส่เอสบาด้าครับผมนี่วิธีการ craft อาวุธการ craft อาวุธเนี่ยถ้าเรา craft ได้สวยได้ตรงสายเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นแบบมากๆเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่สำคัญมากๆเลยนะจ๊ะ อืม แล้วก็อัศวินนะครับผมแล้วก็เอสปาด้ามานี่สิ เอสปาด้าเอสปาด้า อ่ะอันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใส่ครับนี่เอ่อของผมเป็นความเสียหาย critical ครับอันนี้คล้ายๆกันนะเห็นไหมความเร็วพลังโจมตีทั้งหมดจุดอ่อนเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเป็นบวกสิบห้าเนี่ยความเสียหาย critical ของเรามันจะบวกขึ้นมาเยอะแล้วเราก็กดเปลี่ยนชึบโดนไป สิบแปด เค คนยอมรับไหมยอมรับครับผมอ่ะ เอสปาด้าผมก็จะบึ้มบั้มซัมเบ้ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม เอสปาด้าผมก็จะบึ้มบึ้มคือรือคือรือขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ไปลองดูว่าอุปกรณ์ไหนที่แบบมันสามารถที่จะใส่ได้เราลดคีลงดีกว่าคีเราเยอะแล้วเราไปลดคีดีกว่าครับตอนนี้ตอนนี้มีตัวของเสื้อเกราะตรงนี้ที่บวกคริ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่ต้องการเราต้องการคริที่แบบบึ้มบึ้มความเสียหายทั้งหมด เอช พี ป้องกันอันนี้เราไม่ชอบนะครับเราก็มานั่งได้ดู อัตราติดคริไม่ชอบพลังป้องกันจุดอ่อนความเร็วบล็อกอันนี้สวยนะจริงๆอันนี้สวยมากแต่ละไว้ก่อนนะครับละไว้ก่อน โอเคความเร็วต้านทานโอ้โหอันนี้ไว้ก่อนเลยครับมันไม่ค่อยสวยพลังป้องกัน เอช พี อันนี้ไม่ค่อยสวยเราเน้นไปทางเกี่ยวกับเรื่องของ เอช พี ดีกว่า เอช พี อยากได้ เอช พี ติ๊กไปนี่ อันนี้คืออะไร เอช พี เข้าเป้าความเร็วอัตราโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้อืมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผมผมว่าไม่ work เราอาจจะใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้ครับอืมเห็นไหม นี่คีมันเยอะมากอะทุกคนคีผมมันล้นแล้วอะตอนนี้ถ้าเอาถ้าเอาตัวเสื้อตัวนี้ออกก็น่าจะเฟี้ยวนะครับถ้าใส่เป็นยังไงบ้าง โอ้โหอัตราติด critical เอามาเพื่ออะไรกันพี่พี่คีผมเยอะนะฮะนี่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยบึ้มบึ้มคือรือนะครับเอสบาร่าของเราก็จะตีแรงขึ้นพอสมควรนะครับอ่าประมาณนี้นี่คือวิธีการ craft อุปกรณ์การดูอุปกรณ์แล้วก็การสวมใส่อุปกรณ์นะครับผมอ่ะ ติดใจครับ craft อีกรอบหนึ่งเออเราอยากได้เป็นพลังป้องกันเนาะเราอยากได้เป็นหกดาวนะครับแล้วก็เป็น cri นะฮะแล้วก็อยากได้ออฟเป็น เอช พี นะครับจริงๆเป็น เอช พี ผมว่าไม่ค่อย work นะมันใช้น้อยหน่อยผมว่าเป็นโจมตีทั้งหมดจะดีกว่านะครับกดไปตึกแล้วก็เป็นหกดาวใช่ไหม เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออเป็นพลัง พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์โอเคชอบอยากได้กด มาครับเป่าพืช
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำ
ความเสียหาย critical อันนี้สวยนะครับความเสียหาย critical เราต้องการนะครับแล้วก็ลองตีบวกดูนะครับผมอ่ะสมมติได้มาปั๊บตีบวก โอเค แล้วก็เฮ้ยอันนี้ขายใจเย็นไอ้หนุ่ม กดไปแล้วก็เป็นบล็อกนะฮะ แล้วก็กด นี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราก็มาดูว่าไอ้ที่เรา craft เมื่อกี้เป็นไงความเสียหาย critical หกครับเราต้องลองตีบวกหกดูก่อนนะครับนี่บวกหกไม่ต้องถึงขั้นบวกสิบห้าครับทุกคนบวกหกพอแล้วนะครับ โดนไปหกหมื่น พลังโจมตีทั้งหมดอันนี้สวยครับแล้วก็เป็นตัวของ เอช พี อันนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมอ่ะหรือว่าผมจะอัปเดตไปบวกสิบสองปึ๊บใช้แก้ขัดไปก่อน ปึ๊บลงอะไรบ้างต้านทานและผลโจมตีทั้งหมดไม่แย่ถือว่าโอเคอันเนี้ยคือได้อาจจะได้ใช้ในตัวของเอสปาดานั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนี่คือภาพรวมของเรานะฮะ อืมแต่ผมว่าน่าจะ work นะไอ้ตัวเนี้ย work อยู่ แป๊บนึง อัปเดตทั้งหมดบวกสิบห้ารวมอีกเท่าไหร่ สามแสนเอ้ยโดนไม่เยอะนะถือว่าผมดวงดีนะเนี่ย <laughs> โดนไม่เยอะว่ะไอ้หนุ่มมาครับเอสปาด้าของเรานะฮะเมื่อกี้เราเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเนาะเอาอันนี้ออก เอสปาด้าใส่ไป โอเค แล้วเราก็มากองนักฆ่าครับผมแล้วก็เป็นตัวของ เมื่อกี้เป็นอัตรา critical ความเสียหายคริโอเคคลิกไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมคัดง่ายความเสียหายคริพลังโจมตีทั้งหมดโอเคบวกมาเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ก็กดเปลี่ยนจึ๊บ ใช่ นี่ damage ของเราก็จะแรงขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ cri rate ของเราเนี่ยอยู่ที่หกสิบแล้วนะครับพลังโจมตีเวทของเราอยู่เนี้ยสองพันเจ็ดร้อย ใกล้จะ สามพัน แล้วนะครับถ้าเปลี่ยนอุปกรณ์นี้ต่อก็บอกเลยว่าบึ้มแน่นอนอุ้ยแต่อันนี้สวยนะแต่มันเป็นอัตราบล็อกว่ะไม่ได้ใช้ความเสียหายคริพลังโจมตีทั้งหมดอุ้ยสวยจัด ทุกคนอันนี้สวยมาก ไอ้นุ่ม อันนี้สวยเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย ได้ได้เวลาพัฒนาแล้วอ่ะเฮ้ยอันนี้สวยมากเลยทุกคนจริงดูดิเนี่ย อัปเดตครับ อ่าบวกหกก่อนบวกหกก่อนบวกหกก่อน
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้อง
ต้านทานเอ้ย เอช พี เปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเอ้ยอันนี้โอเคนะ บวกสิบสองก่อน <laughs> บวกสิบห้าใจคอไม่ดีว่ะ ความเสียหายคีอุ้ยนี่สวย เอช พี สวยสวยโคตรรออะไรอะหนุ่ม รออะไรอะครับ
คิดไว้อยู่แล้ว
ห้าแสนครับผมหือน่าจะเป็นเริ่มเอปาด้าตอนนี้เรา เอช พี สูงเกินนะครับผมว่า ห้าพัน ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดครับความเสียหาย critical ครับ อันนี้เปลี่ยนที่ลงปะ ที่หกสิบเป๊ะ เอสบาด้าลูกพ่อลูกพ่อแม่จ๋าเหลือแค่ตัวของเอ่ออัตราติด critical ครับเดี๋ยวเราค่อยไปหากันเอ้ยลองกองดูดิว่ามีปะวะ <laughs> นักฆ่า เอาเวทแล้วก็ critical ตรงสายไหมมีตรงสายไหม จุดอ่อนไม่เอาบล็อกไม่เอาความเร็วจุดอ่อนอันนี้ก็ไม่ work นะ ผมอยากได้ทั้งหมดอะผมอยากได้โจมตีทั้งหมดครับมันน่าจะดีกว่านะฮะอันนี้ยังไม่สวยนะ เออมันต้องมีโจมตีทั้งหมดด้วยครับเอสปาด้าของผมนะครับเอสปาด้าถ้าเป็นออฟลองที่จำเป็นต้องมีก็คือความเร็วอันนี้สุดอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะครับผม เอช พี จุดอ่อนอัตราติด critical อันนี้ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็พลังเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์แบบนี้สวยเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับหวานๆนี่อัตราติดคีพลังโจมตีทั้งหมดแบบนี้ดีครับถ้ามีพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็ความเสียหาย critical เนี่ยสองสิ่งเนี้ยถ้ามีกับเอสปาด้ามันจะทำให้มันตีแรงขึ้นเยอะนะครับอ่ะประมาณนั้นละกันแต่ว่าเลือดเราก็โอเคนะ หกพัน นะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่น่าจะยืนไหวอยู่สำหรับตัวของมังกร บี เก้า นั่นเองครับผมอ่ะเออไม่ใช่มังกรดิวัว บี เก้า นี่คือภาพรวมทั้งหมดครับการคัดอุปกรณ์การสร้างอุปกรณ์การตีอุปกรณ์แล้วก็การใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครถือว่าครบถ้วนกระบวนความนะถ้าใครที่ได้ความรู้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะ